มาครับ New เอทีฟ นะครับผมนี่ตัวโฉมใหม่เลยนะครับผมราคาดีๆอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ เลขไมล์ไม่ถึงหมื่นโลนะครับคันนี้ถือว่าวิ่งน้อยมากๆ ได้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผมถือว่าสุดจะคุ้มนะ สภาพโดยรวมของตัวรถนะครับผมดูได้เลยนะ สวยสดงดงามมากๆ ตัวนี้นะครับเลขไมล์เพียง แปดพัน กิโลเท่านั้น ได้ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตเลย ตัวนี้ตัว New เอทีฟ เลยนะครับ ตัวโฉมล่าสุดนะครับผมสวยสดงดงามแค่ไหนเดี๋ยวพารับชมกันนะ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดจะคุ้มนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาป้ายแดงอยู่นะ และผ่อนค่อนข้างแพงเกินไปนะ ลองเอาคันนี้เป็นตัวเลือกอีกสักคันหนึ่งนะครับผมบอกเลยสภาพสวยกริบ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับผมใหม่แน่นอนนะ และได้เป็นสีขาวด้วยนะครับผมไม่ต้องรอรถนานนะ จัดจบรับรถได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยกับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วย วันนี้มีรถสวยๆเกรดคุณภาพมาให้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวพารับชมตัวรถกันเลย ตัวนี้นะครับผมได้เป็นไฟนะครับ สวยเลยนะครับ เป็นคล้ายๆ แอล อี ดี นะนี่ ตัวนี้นะครับผมสวยงามมากๆนะกรอบโคมนะครับใสกิ๊กนะรอยลักยงลักยิ้มนะครับผมเหลี่ยมมุมตัวรถนี่ไม่มีเลยนะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับตะเข็บด้านข้างนะครับผมระหว่างกันชนและตัวรถนะ เนียนสนิทนะครับไร้ริ้วไร้รอยเลยนี่ ตัวช่องลมนะครับ ทุกอย่างสวยเนียนสนิทนะครับ ไม่ <coughs> มีแตกไม่มีหักนะครับผมนี่สวยงามนะ ตาโลโก้โตโยต้าบึ้มบึ้มใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ นี่สวยงามมากๆนะครับ กระจังหน้าแบบโฉมใหม่เลยนะ ได้ตัวใหม่สวยๆนะครับ แบบนี้ไปใช้งานได้เลยนะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ซื้อสดยิ่งดีไปใหญ่นะ นี่ ในส่วนของตัวแม็กนะครับผมเป็นแบบ two-tone นะครับ สวยงามเลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ ค่อนข้างที่จะ ใหม่เลยนะครับ ใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอน ยางยาโกฮาม่าอีกต่างหากนะนี่ในส่วนของตัว โช้คนะครับ ทุกอย่างนะ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ นี่ปั๊มตาในส่วนของตัว หกสิบ ปีโตโยต้ามาด้วยนะครับผมบอกเลยว่ามีราคาแน่นอนนะครับ ในอนาคตนะ ในส่วนของตัวฟิล์มทุกอย่างนะครับ สวยสดงดงามหมดเลย กันส่งกันสาดติดมาเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะครับ ผมติดมากันรอยเล็บด้วยนะ ภายในนะครับผม Push Start Smart Entry มาแบบครบๆนะครับผม ออปชันที่ควรจะมีมีมาหมดครบถ้วนหมดแล้วนะ ในส่วนของตัวกุญแจนะครับผมนี่เป็นดีไซน์แบบใหม่หมดเลยนะ นี่นะครับ สวยงามนะ สวยงามนะครับ Push Start นะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่โอ้โหนะ สตาร์ทง่ายดายเหลือเกินนะครับ ค่อนข้างใหม่เลยเรือนไมล์แบบใหม่หมดนะครับ นี่เป็นไง เลขไมล์นะครับผม เจ็ดพันสามร้อย กิโลเท่านั้นนะ ถือว่าวิ่งไปแบบน้อยๆเลยนะคันนี้ นี่พวงมาลัยนะครับ มีมัลติฟังก์ชันครบๆหมดเลย ในส่วนของตัวจอนะครับ บึ้มๆ ใหญ่ๆแบบนี้นะ บึ้มๆ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม นี่ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับผม Android Auto ได้หมดนะ รับสายโทรออกสบายเลยนะครับ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกต่างหากนะครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับผม นี่หน้าจอแบบทัชสกรีนนะ เมนูการตั้งค่านะครับ ภาษาไทยด้วย นี่ของแท้ของโตโยต้าเขาแน่นอนนะ คันนี้สวยมากๆนะครับ หน้าจอนะ ในส่วนของตัวแอร์นะครับผมเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับผมช่ององช่องแอร์ทุกอย่างนะ สวยใหม่หมดนะครับผมเป็นงานดีไซน์ที่แบบใหม่จริงๆนะครับ นี่ภายในชอบนะชอบนะครับสำหรับเจ้า เอทีฟ คันนี้นะ นี่ภายในคอนโซลคอนโซลนะครับ สวยงามหมดเลย โอ้โหนะ สวยนะครับ ต้องบอกว่าสวยนะ นี่ ยังหล่อเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ Yaris Ativ คันนี้ ก็สามารถโทรหาหรั่งได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ หรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ตัวบ่งตัวเบาะนี่ดูได้เลยนะครับ ใหม่ๆสวยๆนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับ ดูไม่ออกแน่นอนนะว่ามือมือสองนะครับ ผมยังรู้สึกว่ามันใหม่มากๆนะคันนี้ หัวน็อตนะครับ สวยงามมากๆ สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ แบบกริบเลยนะคันนี้ นี่ เบาะด้านหลังนะครับผมนั่งสบายแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยเปื้อนฟูกแบบ อ่าโหนะฟูฟูนะเรียกไงดี ค่อนข้างใหม่นะครับผมค่อนข้างใหม่นะ ตัวเบาะนะ ตัวฝ้าด้านบนรอยยันรอยเจิมไม่มีเลยนะครับ สวยงามเลยนะคันนี้ รับรถไปคือจบแน่นอนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงเปิดท้ายนะครับผมอยู่ด้านนี้นะ อยู่ด้านเท้าฝั่งขวามือนะครับผมก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะ ด้านหลังนะครับผมกว้างขวางอยู่แล้วเนาะตามสไตล์ของซีดานนะ Yaris Ativ นะครับ ในส่วนของตัว เติมลมยาชุดเติมลมยางฉุกเฉินนะครับ มีไปพร้อมเลยนะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับผมโครงสร้างนะเมคองเมคอาร์ตทุกอย่างอยู่แบบครบๆหมดเลย นี่อยู่แบบครบๆหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับผม ดูกันนิดนึงนะขออนุญาตอ้าให้ดูนิดนึงนะครับโอ้โหใส่กิ๊กนะใส่กิ๊กนะครับขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ โอ้โหนะสวยนะ นี่หัวนุ้งหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ โอ้สภาพใหม่มากๆนะครับคันนี้ ใครนะครับผมที่สนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับผมสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับหรือใครนะครับไม่สะดวกมารับรถอีกหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนะ มีบริการรถสไลด์ให้ลูกค้าด้วยนะครับป้ายแดงบางที่ยังไม่ให้ขนาดนี้เลยนะ มาดูนะครับไฟท้ายนะครับผมเหลี่ยมมุมตัวรถทุกอย่างนะครับ สวยสดงดงามนะ เนียนสนิทเลยนะครับ กรอบโคมนะครับใส่กิ๊กนะทั้งสองฝั่งนะครับผมตาโลโก้ Yaris Ativ สวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะนี่ สวยงามมากๆนะชอบมากๆนะครับสำหรับไฟท้ายของ เอทีฟ ตัวรุ่นใหม่เนาะค่อนข้างสวยนะครับ มาดูฝั่งซ้ายกันหน่อยนะครับผมฝั่งซ้ายกันหน่อยนะ นี่เป็นไง เหลี่ยมมุมทุกอย่างนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ อ่า ตัวเบาะนะครับผมแน่นๆตึงๆนะครับ แผงประตูนะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยนะโอ้โหนะสะดวกสบายมากๆนะครับผมสำหรับคนนั่งด้านหลังนะ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ สุดยอดนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมนี่ ต้องบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆนะครับ นี่สวยงามหมดเลยนะ ก็ใครนะครับผมที่อยากมาดูรถจริงนะครับ ผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผมลองมาติมาติงรถได้ด้วยตัวเองเลยนะ รถคันนี้กล้าท้าพิสูจน์จัดๆนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น วี วี ที ไอ อี นะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตัว แรงบิดนะครับ เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนเนาะสำหรับ Yaris Ativ รุ่นนี้นะครับ นี่แผ่นเพจนะครับผมระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจน ปีผลิตชัดเจนนะครับ นี่ สวยงามนะครับ สวยงามนะ นี่ห้องเครื่องนะครับแผ่นให้ดูแบบช้าๆเลยนะครับ นี่ใหม่มากๆนะครับท่อองท่อแอร์ทุกอย่างนะครับฟูกด้านหลังเครื่องนะ ใหม่กิ๊กเลยนะ ใหม่กิ๊กเลย เครื่องยนต์ไม่มีแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแน่นอนนะ สภาพขับไป แปดพัน โลเองเนาะ หัวน็อตนะครับผมฝากระโปรงไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ แต้มส่งแต้มสีทุกอย่างไม่มีนะครับผมนี่ให้ดูก็ชัดๆใกล้ๆได้เลยนะครับ แผงประตูอ่าฝั่งแก้มนะครับผมปั๊มตาโตต้าเรียบร้อยนะครับผม นี่ฝากระโปรงปั๊มตาโตต้าเรียบร้อยนะนี่สวยงามนะครับ แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ทุกชิ้นเนาะ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่มีปั๊มตาโตต้ามาให้ครบๆหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแก้มหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเนาะ คันนี้ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับผมรีบติดต่อมาสั่งจองด่วนๆนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย สำหรับคันนี้ขออนุญาตย้ำรุ่นอีกรอบนะครับ เป็นตัว New นะครับ เอทีฟ เลย ราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ตัวนี้อยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลย ราคาดีมากๆนะครับ และเลขไมล์อยู่ที่ แปดพัน กิโลเท่านั้นเนาะเอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจก็โทรหาหรั่งเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับหรือแอดไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย นี่ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีที่ติที่ติงกันแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งด้วยเป็นกำลังใจให้หารถสวยๆเกรดคุณภาพแบบนี้มาให้ลูกค้าชมกันอีกสำหรับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ